มาสักทีมาสักที chapter สอง DELTARUNE ผ่านมากี่ปีแล้วเนี่ยที่ไม่ได้เล่น สองปีแล้วมั้ง อันนั้นที่มันคือคลิปเก่ามากๆเลยนะนั่นน่ะ เนี่ย ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DELTARUNE chapter สองอ่าแล้วเดี๋ยวผมมาสอนวิธีโหลดแล้วกันคราวหน้า ถ้าคน เออแล้วก็ต้องเล่น Deltarune อันนี้ให้เสร็จก่อนนะ นี่นี่อันนี้ให้เสร็จก่อน ถึงจะเล่นอันนี้ได้ chapter หนึ่งก่อน แล้วก็ต้องไปโหลด demo เดี๋ยวผมสอนแล้วกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน ไม่ คริส นี่เธอกินพายทั้งหมดเลยเหรอ เฮ้อ โอ้โห เริ่มแปลไม่ได้ อ่า เดี๋ยวให้พี่ไอโตะมาแปลให้แล้วกัน พี่ไอโตะเขาเล่นแรงยังเนี่ย ไอโตะ แอล เอช ถ้าใครยังไม่รู้ว่า chapter หนึ่งมันจบยังไง เดี๋ยวผมพาไปดูคราวหน้าแล้วกัน อ่า มันยังตั้งคีย์ไม่ได้ นี่ไง เหมือนตรงนี้ผมต้องใช้ลูกศรไปก่อน ไม่ค่อยถนัดเลย โอเค ก็น่าจะเหมือนภาคเก่า ฉะนั้นผมไม่สนใจอะไรละ ไปแล้วนะ เมื่อไหร่ที่เข้า Deltarune ผมน่าจะตั้งคีย์ได้ละ โอเค เอ้า ซูซี่มาก่อนให้ครั้งนี้ เอ๊ะทำไมวันนี้ซูซี่มาก่อน เพราะว่าเหมือนเมื่อคราวเมื่อสองปีที่แล้วก็ ผมน่าจะลืมไปแล้วว่าเขาทำไง มีใครจะอ่านไหม ฉันคิดว่าฉันมา ไม่ต้องทำก็ได้เลยล่ะถ้ามันเป็นปัญหาสำหรับเธอ นี่แหละ ฉันน่าจะอ่านให้อีก โอเค skip เป็นตรงนี้เลยแล้วกัน โอเคผม skip มาให้ละ มันยาวนิดนึง เอิมคริส นี่เธอ โอเคหรือเปล่า เอ่อ เธอ นอนทั้งคาบเลยนะ อ่า ไม่ อ่า ไม่เป็น ไม่ต้องห่วง ฉันไม่ได้โกรธ ฉัน ฉัน แค่เป็นห่วงอะไร โอ้ย แง่ โอเคไปกันเลย น่าเสียดายชะมัดเลยนะอาจารย์อัลฟี ซูซี่มาละ อืม มากันเถอะ เอ้ยผมจะเปลี่ยนเสียง ลืมไปว่าไอ้นี่มันเป็นผู้หญิง พวกเราพวกเราจะไปจูจี จูจีกันในตู้เสื้อผ้า เราจะไปก่อนกาชนไม่ทั้งสองอันเลยนี้มันก็แย่เหมือนกันนะเอาไงดีอะ อ่า เอเอ เอม อ่ะ เออ เอ ใช่ผมเลือก จูชี อ่า skip ไปเลยแล้วกัน โอเค skip มาละอู้อย่างเท่เลย เอ้ยมีจริงๆด้วยไม่ต้องห่วงแล้วนะ โอ้โห ก่อนอื่นก่อนอื่นเลย เดี๋ยวนะ control นี่ไง ดาวเนี่ยต้องเป็นอันนี้ light มันก็ต้องเป็นอันนี้ โอเค สวย ถนัดละ เอ้ยนี่มันทางของพวกเรานี่นะ เฮ้ยลาเซ่ อ่า ถ้าภาพมันไม่ชัดผมก็จะปล่อยให้มันช้ามันเป็นแบบนี้ น่าจะมองชัดขึ้นกันแล้วนะทุกคน อ่า แบบนี้ อ่า ผมปรับแสงให้แล้ว โอเค ถ้าภาพมันสว่างก็ต้องขอโทษด้วยผมไม่สามารถปรับแสงได้แบะ ไอเซอร์อยู่ไหน วันอยู่ไหน เดี๋ยวนะ อ๋อ ผมลืม ผมเล่นจบไปครั้งหนึ่งแล้วนี่นะ ผมสามารถกดตัว C ค้างได้ เอ้ย มัน save แบบนี้เลยเหรอ เอ้ย แล้วผมเลเวลสองด้วย ไฟล์ save มันเลยแบบนี้เลยอะ แจ๋ม อ่า เราต้อง export เลยใช่ไหม แล้วถ้าเราไปทางนี้อ่ะ อ๋อ นี่เราเคยมาแล้วนี่น่ะ ตรงนี้มันไปก่อนที่มันแข็งไปแล้วอ่ะ ถ้าเรามาด้านนี้ ที่ฝึกซ้อม อืม เอ้ย ผมจำได้ทุกที่เลยนี่น่ะ นั่นแหละ โอเค ขอคุยด้วยหน่อย โอเค ผมขออนุญาตนะ จะปรับให้แมปมันในนี่หน่อย ผมมองไม่ค่อยชัด ได้ยินว่ามันมีบอสลับเหรอ น่าจะเป็นจีวิวที่รู้สึกว่าน่าจะเจ็บขานะผมเดา อันนี้เดาล้วนๆ อ่า ในความที่เดี๋ยวมันมองไม่ชัด ย้ายมาด้านนี้เลยกัน ถ้าใครมองไม่เห็นต้องขอประทานโทษด้วย โอเค ไป เดี๋ยวดอกดินตรงนี้มันยาวมากเลย ผมไม่ค่อยชอบ เดี๋ยว <laughs> โอ้ ถ้าผมเข้าไปนี่ โอเค สงสัยผมต้องไปที่นี่นะ อ๋อ ผมไม่รู้ว่าต้องไปตรงไหนอ่ะ อ้าว นี่มันประตูเราซะเองเหรอ คุยกับเจ้านี้ได้ไหม โอเค ก็เกือบลืมเจ้านี่ไปเลย ก่อนอื่นเลย ผมจะ ผมจะออกไปจากตรงนี้ยังไงเนี่ย อ่า ต้องกลับไปหรือเปล่า โดยที่ไม่มีฉัน อ๋อร้านนี้ปะ แล้วกลับไปทางนี้เหรอ ฉันต้องกลับมาเอาอะไรบางอย่าง โอเค นี่ไง โอเค โอเค ไปซึ้งเลย โอเค ผมต้อง <laughs> นี่หน่อย โอเค ตึดึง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  เย้ ดักโบ ริส skip dialogue ซะเลย ผมขี้เกียจกด enter เราสามารถสำรวจได้ละ shop ในความที่ผม อ๋อ มัน save จากข่าวข่าวที่แล้วเลยนี่นะ มัน save เมื่อสองปีที่แล้ว ผมว่ามันต้องมีสิ่งที่ผมไม่อยากเจอแน่ๆ คุณลุงลาก่อนนะ เดี๋ยวมันจะยังมีของที่ผมอยู่หรือเปล่า เอ๊ะ ถ้าจะไม่ผิดมันน่าจะมี item ที่ผม ไม่เอาผมไม่อยากทำร้ายเราเซ่ มัน save ทุกอย่างของผมเอาไว้หมดเลยนี่นะ ชอบจัง โอเค เออ ปาร์ตี้โดโจ ไม่เล่นไม่เล่น ไอ้นี่พวกดาร์กนี้มันมากันเพียบเลย อ๋อ มีไอตัว fountain มาแล้ว แล้ว fountain มันอยู่ตรงไหนนะ ถ้าผมมาด้านนี้มันจะมีอะไรหรือเปล่า แล้วก็ สงสัย part นี้เราก็ต้องจบไปกันอย่างน่าสงสารสินะ ฮ่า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  เออผู้เล่นยังไม่ถึงสิบห้านาทีเลย ไปเล่นกันต่อฮึบ อ่า save ก่อนเลย เป็นอย่างหนึ่ง อ๋อมีมีเอาไว้ save ด้วย ผม save ตรงนี้แล้วกัน โอ้โห อ้าหมวกลาเซ่ เดี๋ยวทีหลังแล้วกัน เอ่อ ขอลองไปดูด้านล่างก่อน นั้น มาด้านนี้ดิ เอ๊ะ เออ พอพอพอแลนเซอร์ โอเค ใน chapter นี้เราก็ต้องอาจจะจบกันอย่าง sad หน่อยนะ โอเค ไหนดูชั้นสองสิ I have surprise for you too ฉันสร้างห้องสำหรับพวกเธอด้วย ห้องสีม่วงน่าจะเป็นของซูซี่นะผมเดา ซูซี่มันชอบอะไรแปลกๆ ผมอยากไปดูห้องซูซี่ก่อนอะแต่ว่า เฮ้ย เจ๋ง โอเค ถ้าเราสำรวจห้องกันหมดแล้ว อ๋อ ห้องผม ชัดเจน เพราะว่ามัน เพราะว่า เราเห็นอยู่ นี่แหละห้องซูซี่ ชอบชะมัดเลย เออ เออ แล้วก็ผมขอ skip ไปแบบรัวๆเลยนะ นี่ ก็ไม่ได้แย่นี่อะไรบางอย่าง ที่ผมอ่านว่ามันก็ไม่ได้แย่นี่ แล้วถ้าห้องแหละ แอะ โอเค อ่า โอเค ก็ โอเค ผมต้องกลับไป save อีกรอบก่อน ผมต้องกลับไป save อีกรอบก่อน ผมไม่สามารถ save ซ้ำได้ ผมเดาได้เลย เอ้ยมันมีลิฟต์ด้วยนี่อ่า เมื่อไหร่ที่ผม save เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปกันละ bye ไปเจอกันคราวหน้าของ part สองแล้วกัน